ความม่วนความซื่นกับพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ ท้ายสุดก็ผมก็ขอเปิดการเปิดงานให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นใน ณ โอกาสนี้ ขอบคุณนะครับ
รอแม่แพรวก่อน อีกรอบนึง
ขออีกรอบค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ น้องโตเกียว อายุครบ 1 ขวบเต็มค่ะ Happy birthday to you. น่ารักมากเลย
เป่าเค้กนะคะ
พี่นาริตะเป่าช่วยน้องด้วยนะคะ
ช่วงนี้เป็นบรรยากาศแสนอบอุ่น
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวให้น้องโตเกียวแล้วก็คุณแม่นะคะ พากันเป่าเค้กนะคะ ร่วมถ่ายรูปยินดีอยู่ข้างล่างตรงอย่างของเพื่อนมา
แบ็คดรอป
เขาเห็นอยู่หน้าแบ็คดรอป มันขึ้นบ่ออกด้วย อย่างที่แม่ว่า
มึงคิดแต่หากันบ่ได้ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับเจ้าของเค้กวันเกิดที่นำมามอบให้กับน้องโตเกียวด้วย
ก็เห็นอันนี้แม่ลาบูบู
ลาบูบูก็มี
เออ มีอย่างอีกนะ
เบิ่งบ่ดีเขาเอิ้นเม่นได้นั่น
เม่นก่อน
ลาบูบูนะคะ
ขอบคุณพี่
ทุเรียน
ทุเรียน ขอบคุณพี่นักร้องนะคะ แดนเซอร์ที่มาของงานเกิดน้องโตเกียวมาหลายท่านนะคะ
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องแม่ๆ ป้าๆ น้าๆ FC ด้วยนะคะ แล้วก็